สบายดีมิน,นี่แม่กสิมาพามาบึงตัดผมแม่นี่แหลนะน้อเป็นคนตัดเนาะตัดให้พอตัดให้พ,อ,หพอฟาใส่ไปเอามาบึงกันเลยว่าแม่นี่สิตัดผมสิเป็นทรงผมเฝ้าเฮือนหรือซิสิเป็นทรงผมไปเวียกเนาะ โลดค่เพิ่งลดอันนี้ก็จะเป็นผมของพ่อเพิ่นนี่กับโบได้ตัดมาสามอาทิตย์ปลายเกือบสี่อาทิตย์ค่อนข้างมานันยาวว่าเข้าใจเนาะเป็นอย่างผมผู้ซ้ายคือแบบว่าอันยาวไวไๆนะคือว่าหากระตัดยาวอีกค่ะเด้ผมยาวนิ่งพอผมหลอีกซึมพอใส นนก็สิมาจับๆๆบ,บ,บ,บให้เบิ่งเนาะว่ามีคนาถามมาว่า,าแมนตัดผมจังไดเวลาตัดผมผู้ชายเนาะอันนี้กับโบโบ,โบเคยมีประสบการณ์ที่อดอกแบบว่าช่วงโควิดนะนอันช่วงโควิดสองปีผ่านมาเวลาสองปีผ่านมาคือแบบว่าการตัดผมนี้ยาก ไปตัดผมอะนะเข่าโบตัดเขาโบเปิดเนาะทรงนั้นเนาะแม่ก็เลยมีความคิดว่าอ่ะมาลองตัดบ่งดูว่ามันเจียนเป็นเ่าได้ัานเป็นทรงเฝ้าเฮือนกับประมาณที่ทรงทิศผมมันกันยาวแล้วสินะและอีกอย่างเวลาผ่านพอคุณไปตัดผมมันจะเขาก็เป็นคนบอกออให้สร้างว่าให้ตัดสัน้นๆแนวนี้เดอแบบนี้เดอร์แบบพอคนมักอะ เลยอ่มาลองตัดเบิงกตบตัดที่บ้านนล่แหละลองตัดลองซอยเบิงว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดบอกแต่หลังจากตัดมาแล้วก็ปรากฏว่า <c oughs> เอ้ยกระพาะกระพาะไปวัดไปว่าดได้กะกะกระเบืมอนทรงเฝอับ คนสาม,มารถตัดได้เลยบ่งเห็นว่ามีตตแต่ต้องเป็นสร้างตัดผมตัดผมได้นะอย่างที่ว่าเอาระมัดระวังเวลาดีเวลาเก็บตัดเอาเห้ค่อยๆเือตัดเธอละหน่อยเธอละหน่อยสินะแม่ในการค่อยๆเก็บไปตามที่เห็นนี่แหละเนาะค่อยๆเก็บไปเทอละหน่อยเทอละหน่อยแล้วก็ตัดไปลายไปก่อน เพื่อให้ให้ห้วานระดับผมมานะ่เท่าใดอันนี้ราจะตัดไปประมาณแบบเพื่อละสองข้อมือนี่แหละมิตัดนี้หันจะเป็นมิตัดอันสำหรับคนตัดผมสำหรับสร้างตัดผม,มนะเพราะว่ามันมันชิคมมันชิคมดีกว่ามิตัดธรรมดาเต็กกี้ก็ใส้มิตัดธรรมดาเลยแต่ว่าแบบ มันฝืดๆก็เลยอะลองมาเปลี่ยนนั้นมีตัดสร้างเบิ่งเ,เ,เพื่อนเพื่อชิถนัดมือแต่ที่จริงมีตัดด้านไหนก็ได้อะนะที่ว่าเอาวันที่ว่ามีอในหันสามารัได้เบิ่งเบิ่งแม่ผมเพิ่มนี่ล้ามไปเบิ่งเงากระไว้ผมกระลายเปนมาสูงมือซ้าง เซียมดีสีดำไปนะสุขดีสุขดีอีกอย่างก็คือว่าผมกูดถ้าผมกูดนี้ื็สีือซีแกงหมือนยกันเลยสามก็ได้ตื่นเต้นได้เวลาตัดผมนี่ก็ได้ ปกติกะตัดผมตัวเองเนาะแบบตัดตัดหน้ามาบบเล็มปลายบอเล็มสลไลด์ปลายบอสิดะเออปัดมาลองตัดให้ผู้ชายให้พอบ้างเลยคะมันกัดตื่นเต้นย่านแบบว่าย่านมันโปกนะกันสิวแล้วก็ได้วางวาสิบโป,ก,โปกเนาะตายคักคักกันโปะไหมไปเวียไปงานก็ได้เลย เี่กันเฮาลี้มปลายมันแบบนี้แล้วมันก็เริ่มแบบสั่นลงสั่นลงสินะสั่นเข่าปะสั่นๆสั่นลงปะสั่นสั่นเข่าดีกันเลีมเล็มเลีมเลี้ปเด้เห็นปะมันก็เป็นแบบนี้ได้เด้อถ้าว่าผู้ให่แบบอยากกันลองตัดผมลูกหรือว่าผมสามีสินะเอาไปตัดโลดมันบม่ยากหรอกลองเม่งเอากระลองด้วยกัน อันนี้กับโบเมนได้ตัดผมได้อันนี้นะได้ตัดหนวดก็จะเอิเนี่ยกับโเออได้ตัดหนวดเยแนวตัดหนวดมาจริงจอันนี้ก็แบบเอามาเล่มปลายมันให้มันแบบสั้นขึ้นนระตัวใดที่ว่าไม่ตัดเอาตัดตัวใดบริวารตัดที่ผมได้ตัดคิ้วพอมตัดไปเลยบอนี่แหละที่อันพอผืนย่านที่สุดย่านคือแบบ ตัดไปแล้วแบ,บบว่าคิ้วหายไปน้ำนะเออเขาก็ค่อยๆเอาเขาก็ค่อยๆแบบตัดเธอละหน่อยเธอละหน่อยเดี๋ยว,ยยวยสุฟ้าฟาดไปตัดแบบเอาวีไซสตัดยาวๆเลยสินะนี่ก็เฝ้าอยู่อะไรวาวฝ้าเฝ้าวฝ้าประสูตรยันยันคิ้วขาดอะมาเบิ่งการบ้านนี่เด็กก็จะได้แบบ มีหางเตาน้ำเด้นึกว่ามีแต่นคนบ้านเฮามีหางเตานพอจะได้อยู่บ่ามัวเป,เป็นเท่าไรเป็นเท่าไรฝีมือสร้างออฝีมือบุ๋มสร้างสร้างจำเป็น <c oughs> บางคนถือตัดนิสิโบ ก็ไว้ละเดนเลมเลีมเลมเลีมเลมเลีมไปเลีมมาเนียนตัดอ่ตัดปลายมันออกหลายนี่ค่ะเนก้อนน้าดิสุดยาวเลย สมเสียหายจากคะแนนี่สทรงผมเอาเป็นว่าคันแม้ไผ่มากเนาะกระ้ะอง้อ,องเอาไปใส่บึงตัดให้ลูกให้หลานให้สามีเนาะประหยัดเงินก็ข้าวอ่านเสริมสวยเธอหนึ่งนี้สาวสามสอนผลมีทิปอีกสี่สิบผลเอาเป็นว่าขอบใจที่เข้ามาฟังเด้ออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่เ่ย ปบ่งรหัสถ้าหากว่า,อ,าอยากให้แม่็อย่างกับส่งคอมเมนต์มาเลยอยาแม่จะจัดการให้ถ้าตัวใดแม่ได้เอาเป็นว่ามื้อนี้ไปก่อนบ๊ายบาย